เวลา
ฮะ
คุณที่ยังมีเวลาใช่ไหมนะคะ
ดีไม่โดน พรมละใน
โอเค
นี่นะคะอยู่ที่มึงอะ
อ่ะ แต่ว่าคนอื่นอย่าคิดว่าจะรอดนะคะ เรายังมีเวลากันอีกชั่วโมงครึ่งนะคะ ที่เราจะเรียนกันนะคะ
ไม่ได้จะรอดเลย
ต่อไป plant tissue ค่ะ ทีนี้จะซับซ้อนขึ้นแล้ว ใครที่โดนเรียกไปตอนแรกก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ คนที่ยังอยู่ก็ตั้งสติให้ดี เพราะคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีรายต่อไปนะ ทีนี้ plant tissue นะคะ
โอ้โห
มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการที่เซลล์มาประกอบกันนะคะ
ต้องจำอันนี้นะ
แล้วก็รวมตัวกันเป็นเนื้อเยื่อนะคะ เนื้อเยื่อเนี่ยจะทำหน้าที่ประเภทเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่ามันอาจจะมีเรื่องของ
อือฮะ
tissue system ใช่ไหมที่มันอาจจะทำหน้าที่ที่มันเป็นเซลล์
มันได้ตัดออกไหมเนี่ยที่ทำไว้อะ
tissue แตกต่างกันมาทำหน้าที่แบบเดียวกันก็ได้นะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอาจจะฟังแล้วอาจจะยังดู
มาความจริงมาอะไร ก็ถ่ายหน้าเองไว้อะในคลิป
ไม่
งงๆ เช่น เช่น collenchyma ค่ะ
ได้ตัดไหม
ตระกูลที่เป็น collenchyma ก็จะมาจาก collenchyma cell ที่มีแต่ collenchyma
พาเรนไคมาเซลสคาเรนไคมาเซล
เพื่อนบ้านก็คือ collenchyma หมดเลยรวมตัวกันถึงจะเรียกว่า
พาเรนไคมา
จำได้จะ
collenchyma
ต้อง
parenchyma ก็มาจาก parenchyma cell ที่เป็นเยอะๆๆๆ
พาเลนไซมานะ
พาเรนไคมา
แบบนี้นะคะ
พาเลนไคมา
แต่ถ้าเป็น xylem xylem เป็นทิชชูที่มาจาก
ไซเลม
vessel tracheid parenchyma fiber อย่างเงี้ยเป็นต้น
ไซเลมโฟเอม
อันนี้เป็นเซลล์ที่ต่างๆกันที่มารวมตัวกันทำหน้าที่นั่นเองนะคะ
โฟ โฟฟู้ดฟู้ดอาหารไซเลมน้ำ
น้ำน้ำอาหาร
อ่ะ ให้เวลาหนึ่งนาทีในการ screenshot อีกแล้ว อันนี้ซับซ้อนกว่าเดิมเล็กน้อย เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน เล่าให้ฟังก่อนจะได้จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ plant tissue
อีพิเดอร์มีสอยู่ชั้น
ก็คือเซลล์
สกรีนช็อตหน้าไหน
นอก
ขอโทษเนื้อเยื่อ
หน้านี่เหรอ
เออ
พืชนะ เนื้อเยื่อพืช เนื้อเยื่อพืชประกอบไปด้วยสองฝั่ง ฝั่งซ้ายเรียกว่า meristematic
ตายห่าแล้ว
tissue เรียกว่า
ไอ้นี่
เซลล์ ขอโทษค่ะ เนื้อเยื่อเจริญ เนื้อเยื่อเจริญ meristematic tissue เนื้อเยื่อเจริญ ฝั่งขวา permanent tissue เรียกว่าเนื้อเยื่อถาวรนะคะ เนื้อเยื่อถาวร ซึ่งเนื้อเยื่อถาวรอ่ะ มันมีถาวรแบบ simple ถาวรเชิงเดี่ยว
เพอร์มาเนนเพอร์มาเนน
กับ complex ถาวรเชิงซ้อนนะ
ถาวรเขียนไงวะ
เพอร์
คะ ซึ่งถาวรเชิง
อ๋อ
ถา
เดี่ยวเนี่ย แปลว่าเป็นเนื้อเยื่อแบบเดียวกัน
ถอถุงวอแหวน นออะสระอานอนหนู
นะคะขอโทษเป็นเนื้อเยื่อที่มาจากเซลล์แบบเดียวกันมารวมตัวกันกลายเป็นเนื้อเยื่อ
อืม เพอ
เรียกว่าถาวรเชิงเดี่ยว คือมองไปทางไหนก็หน้าตาเหมือนกันหมด เช่น พาเรนไคมา
เพอร์มาเนนต์
คอเลนไคมา สเคลเรนไคมา นะคะ complex เป็นเนื้อเยื่อถาวรเชิงซ้อน เช่น dermal tissue dermal แปลว่าอะไรคะ derm derm dermal แปลว่าอะไรคะ เรียน anatomy แล้ว
คอมเพล็ก
มีความคาดหวังนะเนี่ย
ซิมพลาสคอมเพล็ก
ไม่ เอายังไม่เรียนเหรอ โอเคอ่ะไม่เรียนยกยกประโยชน์ให้จำเลย derm พวก derm derm เคยเห็นไหมในโฆษณาอะไรต่างๆ แปลว่าผิวหนัง ก็คือแปลว่าเป็นผิวด้านนอก เป็นส่วนห่อหุ้มนะคะ derm ตระกูล dermal tissue เช่น epidermis epi แปลว่า
ไม่ใช่ชั้นนอก
เหนือ ด้านบน epidermis ก็คือส่วนที่อยู่ด้านนอกสุดใช่ไหมพวกขี้ไคลทั้งหลายอย่างเงี้ยนะคะ
เอนโด ไพ
periderm ก็คือส่วนที่ถัด
เพอริเดิม
อีพีคือด้านนอกใช่ไหม
มานะคะ
อืม
เพอรีด้านใน
xylem phloem อันไหนลำเลียงน้ำอันไหนลำเลียงอาหารคะอันไหนลำเลียงน้ำ
ไม่ใช่ เดิม
แล้วเนื้ออะไร
xylem หรือ phloem
ไซเลม
xylem
อะไรไง
forefoot เนาะ forefoot ก็คือลำเลียงอาหารนั่นเองนะคะ
อันนั้น เนื้อเยื่อใหม่
ซึ่งไซเลมก็จะประกอบไปด้วย xylem vessels กับ
อะไรเนื้อเยื่อเน้นต้น
tracheid แล้วก็จริงๆมันมีอื่นๆอีก
หืม
แต่ว่าเอาแค่สองอันนี้ก็จำไม่ไหวแล้วนะ ต่อไป phloem ก็จะมี sieve tube แล้วก็ companion cells นะคะ
หืม
ซึ่ง
อืม
ไอ้ detail เล็กๆ ยังไม่ต้องจำก็ได้นะคะให้เวลาแป๊บหนึ่งในการ speech รอบที่สอง
นี่มันคืออะไร อาหารกับน้ำ เออไอ้นี่แหละอะไรอะ เนื้อเยื่อใหม่อะ
เชื่อเนื้อเยื่อ
คอมเพล็กซ์
ตายห่าเหี้ย
เมอริสเทอมาติก
เนื้อเยื่อใหม่ อะไรนั่นพี่ ไม่ต้อง
ซิลเวนเป็นถาวร